ทักทาย FC นะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจป๋าเตี้ยนกคุ้มนะครับ FC ครับ ตะกร้อคู่เอกครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับเป็นคนไทยกับเมียนมาครับปักขอบอเสิร์ฟมาครับเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีมากๆเลยครับลูกนี้ครับสุดยอดมากครับ มาแล้วครับหนึ่งต่อสามครับสกอร์วันที่ ทบเสิร์ฟมา เสิร์ฟดี เสิร์ฟดี เสิร์ฟเรานะครับ ที่ชื่นชอบกีฬา ก็เซปากครับไม่แล้วครับลูกเสิร์ฟครับ พอดี ปุดโอ้หลังเท้ายังอยู่ ได้ไหมเดี๋ยวยังได้ครับโอ้ปักครับ สุดยอดมากครับใกล้ๆครับ ไม่ได้ดูครับลูกนี้งามนะครับอาดบินยีครับ ยังความสดเหมือนเดิมครับ เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีการบอกว่าเสีย ได้ครับเจ้าปักครับเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ โอ้ ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับเป็นสองต่อสามครับแต้มครับมาตรฐานมากครับดูครับมาตรฐานมากครับลูกเสิร์ฟครับดีมากครับ นี่ครับเจ้าปักก็ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับโอ้โหขยับนึกว่าจะมาเส้น ริมขาซ้ายนะครับมินตายีครับ ผ่ากลางเลยครับ สามเท่ากันนะครับ สามเท่ากันครับ เสิร์ฟครับ สี่ต่อสามครับ งามนะครับ FC ครับ สกอร์ตอนนี้สี่เท่ากันนะครับผม ปักเสิร์ฟมาครับเปิดด้วยหัวครับ เตะดีครับตรงนี้ครับ สี่ต่อสี่ครับ หยอดครับเจ้าเดียวเปิดไว้ทันไหมครับ หยอดอีกครั้งหนึ่ง ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ หยอดครับ เอาใหม่ครับ ได้ครับเจ้าเดียวครับ เอาครับไม่เป็นไรครับสองแต้มเองครับ สี่ต่อหกครับ FC ครับ ได้แต้มครับเจ้าเดียวครับ โอ้โหสุดยอดมากครับลูกนี้ครับ โอ้โห โดนเน็ตพลิกตกลงเลยครับ มันก็รับไม่ได้ครับถ้าเตะแบบนี้ครับเสิร์ฟแบบนี้ครับ สูสีครับสูสีมากครับห้าต่อหกครับฝ่ายสิบ มาอีกครั้งหนึ่งครับ มินตายีบอกว่าปล่อยปล่อยครับเตะเลยครับ โอ้โหครับ ต้องเล่จะวิ่งเข้ามาทำไมครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหกครับ เอฟ ซี ครับ อืม เอา เอาคืนครับหกเท่าครับ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ครับหกเท่ากันนะ เอฟ ซี ครับ เจ้าปักจะเสิร์ฟครับ โอ้ยลูกเตะครับ สุดยอดจริงครับลูกเตะครับ หกเท่ากันครับ จ้าเลย โอ้ดีครับลูกนี้ครับ มากลางครับลงเลยครับลูกนี้ครับ ขึ้นนำครั้งแรกครับคนไทยครับ เจ็ดต่อหกครับสกอร์ โอ้ ลูกนี้ครับ เสิร์ฟสุดยอดจริงครับลูกนี้ครับโอ้โห เอาครับแปดต่อหกครับสกอร์ครับเปลี่ยนข้างกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาละครับ เป็นรองสองแต้มนะครับเมียนมาครับ นี่ครับเรามาชมคนไทยโอ้เราต้องขยับให้เจ้า อ่าปักเสิร์ฟนะครับมุมนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องขยับมุมไหนดีครับเนี่ย ครับดูคนไทยบ้างครับ เอฟ ซี ครับ ฝันหลังเท้าโอ้ได้แต้มครับ โอ้โหครับได้แต้มครับโทษทีครับเรื่องนี้ละละ โอ้เก้าต่อหกนะครับ ลูกเสิร์ฟครับมีหลายรูปแบบครับสำหรับเจ้าปักครับ โอ้เสิร์ฟ เฉือนด้วยหลังเท้าก็ได้ครับลูกเยี่ยม สุดยอดจริงครับ หกต่อเก้าเลยครับสกอร์ nine six ข้างเท้าก็ได้ นี่เฉือนไปอีกแล้วครับมุมนี้ครับล้นมาเปิดออกมายังไงครับรอแล้วครับเดี๋ยวครับ โอ้โห ครับนี่ครับ สุดยอดจริงครับอืม ตัวคุมระดับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเปิดแล้วรอทำเลยครับ สำหรับตัวทำครับสิบต่อหกแล้วครับ six ten โอ้โหจ้าเลย สุดยอดครับลูกนี้ครับ โอ้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ สุดยอดจริงครับโอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ โอ้ ครับต่อครับเจ็ดต่อสิบครับเปิดด้วยหัวงามมากครับ รอมุม เตะไปครับเจ้าเดียวครับ ไม่เสียเล่นต่อครับ เอาใหม่ครับเดียวสแกงามโอ้โหครับ อ่าโอ้ครับกรรมการส่งสัญญาณ สิบต่อเจ็ดครับ ล้นแล้วครับ ล้นแล้วครับ เรียบร้อยครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้ยกล้นครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับสกอร์ครับ eleven seven ไปแล้วผ่ากลางครับ หัว เอาแล้วครับ แต้มไม่แต้ม เดี่ยวสแกงามโอ้โหเดาปักข้อบอสุดยอดจริงครับลูกนี้ครับ โอ้โหมีเซครับลูกเสิร์ฟครับสิบสองต่อเจ็ดครับ โอ้โห อินตายีครับ ตอนนี้ผ้าไม่ผูกแล้วนะครับ เอาครับสิบสองต่อเจ็ดครับเปิดไปใส่ครับ ผมว่าอยู่คนเคยผูกหัวแล้วถอดผ้าครับ คนเคยเอาผ้าผูกหัวแล้วไม่เอาผ้าผูกครับ ไปเลยครับลูกนี้ครับสิบสามแล้วครับ เจ็ดสิบห้านะครับผม ครับสิบสามต่อเจ็ดครับ ทำเองแล้วครับ แก้แล้วครับแก้แล้วครับโอ้โห ตัดโอ้โห โอ้โห เปิดตะกร้อครับ น่าจะเหนื่อยครับสำหรับมินตายีครับสี่สิบเก้าปีนะครับ เอฟ ซี ครับ คนอายุจะถึงห้าสิบแล้วนะครับ สี่สิบเก้าปีครับ จะย่างเข้าห้าสิบแล้วนะครับ หมดนะครับหมดกำลังนะครับ เจ็ดต่อสิบสามครับ เจ้าเดียวนี่ก็ยี่สิบกว่าเองนะครับนี่ครับ ยังหนุ่มๆแน่นๆนะครับสำหรับเจ้าเดียวครับ เจ้าเดียวนี้ประมาณยี่สิบห้าครับ เอฟ ซี ครับสิบสามต่อเจ็ดครับ มันไปเลยครับโอ้สิบสี่ครับ มาวงไล่เส้นครับ
แต่แต่ได้ไง
สิบสี่ต่อเจ็ดครับไปกลางๆ เอาครับเกมไม่เกม สุดยอดครับ สุดยอดมากครับนี่เจ้าเดี่ยวครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากครับนี่ครับสุดยอดครับมินตายี เขาแรงกว่านะโอเคครับผมนี่ครับ โอเคนะครับบรรยากาศครับครับนี่ครับบรรยากาศครับ ได้แล้ว